การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเรื่องราวความรักที่สวยงามดุจเทพนิยาย จีอุนและหญิงสาวผู้เป็นที่รักกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ในไม่ช้า พวกเขาวาดฝันถึงอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ แต่โชคชะตาเล่นตลกกับพวกเขาอย่างโหดร้าย อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้พรากทุกสิ่งไปจากโลกของทั้งสอง จีอุนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง เขาตกอยู่ในภาวะโคม่าอย่างไม่มีกำหนด แพทย์ต่างให้ความหวังที่ริบหรี่เหลือเกิน โลกของหญิงสาวแทบจะถล่มลงมาในพริบตา หัวใจของเธอเจ็บปวดและสิ้นหวัง ทว่าเธอไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา เธอตัดสินใจที่จะต่อสู้เคียงข้างจีอุนจนถึงที่สุด ทุกวันเธอเฝ้าดูแลเขาอย่างไม่ห่างกาย เธอจับมือเขาเบาๆ และกระซิบถ้อยคำแห่งความรัก เธอเล่าเรื่องราวความฝันที่ยังไม่สมหวังของพวกเขาให้เขาฟัง สิ่งมหัศจรรย์เริ่มก่อตัวจากความเมตตาของผู้คนรอบข้าง ผู้คนมากมายทั้งเพื่อนและคนแปลกหน้าต่างส่งกำลังใจอันอบอุ่นมาให้ เงินบริจาคจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย พวกเขาหวังให้จีอุนฟื้นตัวกลับมาโดยเร็ว หญิงสาวซาบซึ้งใจในน้ำใจอันยิ่งใหญ่นั้น เธอสาบานว่าจะตอบแทนบุญคุณนี้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี นี่ไม่ใช่แค่คำสัญญาแต่มันคือความหมายของชีวิตเธอ ตลอด แปด ปีอันยาวนานเธอไม่เคยสิ้นหวัง เธอเชื่อว่าจีอุนจะสัมผัสได้ถึงความรักที่เธอส่งให้ ทุกวันเวลาที่ผ่านไปคือบททดสอบที่โหดร้าย ความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจเกือบทำให้เธอล้มลงหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่เธอมองไปที่จีอุนเธอก็พบกับพลังใจ ญาติสนิทมิตรสหายหลายคนเริ่มถอดใจ พวกเขาแนะนำให้เธอตัดใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่หญิงสาวก็ยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง เธอยังคงเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันให้เขาฟังทุกคืนวัน เธอเปิดหนังสือและเพลงโปรดของเขาให้เขาฟังเสมอ และแล้วสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นจริง เช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนปกติธรรมดา นิ้วของจีอุนขยับอย่างแผ่วเบา สัญญาณเล็กๆแต่เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย หญิงสาวตัวสั่นด้วยความไม่เชื่อในสายตาตัวเอง และในไม่ช้าปาฏิหาริย์ก็ปรากฏขึ้น จีอุนค่อยๆลืมตาขึ้น ทุกคนในห้องแทบจะหยุดหายใจในเวลานั้น เขาตื่นขึ้นแล้วหลังจาก แปด ปีในภาวะโคม่า น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้มเธอ นี่คือผลลัพธ์ของความรักที่ไม่มีขีดจำกัด และการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของหญิงสาว รวมกับความห่วงใยอันอบอุ่นจากชุมชน เรื่องราวของพวกเขาได้เริ่มต้นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งศรัทธาที่ไม่เคยจางหายไป และความภาคเพียรที่ไม่ยอมแพ้ เพื่อชีวิตของคุณจะได้เต็มไปด้วยโชคดีให้แตะหน้าจอสองครั้งนะ